สบายดี
สวัสดีครับ พยาจมิตรครับผม
มินตา
มินตา
คือเก่าค่ะ
คือเก่าเมียงแตงโมคือเก่าแล้วก็แม่เฒ่านะครับผม เมื่อนี้ เป็นจุดที่สองของเรานะ
แม่นจุดที่สองแล้ว
อ่าที่สามไหมเมื่อเช้าไปถ่ายถ่ายทำ เอ็ม วี นะครับแล้วก็หลังจากเสร็จก็มาที่ ตลาดท่าเสด็จบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะแต่อันนี้
แม่นบ่ได้ถ่าย
เฮาก็เลยมาเช็คอินอยู่ที่ ศาลาแก้วกู่นะครับ
ศาลาแก้วกู่
พาแม่เฒ่าผ้านี่บ้านบ้านเขามาจากคนเนาะ
บ่ บ่เคยมาจักเทื่อ
ก็เลยพามาเบิ่ง นะครับ อ่า
มื้อแรก ครั้งแรก
เมื่อแรกครั้งแรกในที่ตรงนี้ศาลาแก้วกู่นะเป็นอ่าสถาปัตยกรรมคือเป็นรูปปั้นเก่าๆเพิ่นในการสร้างในจินตนาการครับว่าจะมีอย่างแน่ไป
แม่น ไปเราไปดูกัน
ไปเบิ่งนำกันครับ อันนี้ราหูอมจันทร์ ข้างไทยเป็นนานาค ตรงนี้วัดวัดนี่จะอ่าที่เพิ่นจะวาด ปั้นรูปนาคีก่อนที่เพิ่นจะไปเล่นละครเด้
อ้าโถ งามบ่
มีนาคี
แวะ ฟ้อนนะ ฟ้อนนะ ฟ้อนเป็นบ่
อันนี้
ถ่ายบ่เลยอย่างเงี้ย
มันก็มี
สวยงาม
เพิ่นก็เทวาลัยเออเออเพิ่นเอิ้นว่าเทวาลัยนะครับ
สวยงาม
ปูน
พูนอัน อันนั่นแม่นหัวจระเข้บ่
พระพุทธรูป อ่าไหนไม่ใช่พญานาคด้วยนะ
พญานาคบ่
ใช่หัวพญานาค
อ๋อ คือเป็นแบบนั้น
ก็จินตนาการเฉยๆหัวพญานาคหรือหัวงูหัวหยังก็บ่รู้
เพราะว่าบ่แม่นหัวพญานาคข้อยเบิ่ง มาทางนี้ อ้าโถสวย งามเนาะ
ตัวนี้ล่ะแม่เจ้าแม่นาคีในหนังเรื่องนาคีเห็นปะ
อันนี้บ่
แมนบ่ปูนที่เป็นไอ้
อันนี้บ่
แมนนั่นล่ะ
อ๋อ
นั่นล่ะนาคีที่ที่
<laughs>
พระแม่นาคีนะครับคือคือนาคีรูปปั้นนาคีก่อนที่จะมีละครเรื่องนาคีนะครับ
สวย ขนมปังยี่สิบบาท อ๋อ มันมีบอนอันเกลือปลาบ่
ก็คือเป็นประมาณนี้ มีครับ ให้อาหารป่า
อ๋อ
ปูนมันจะไปทั้งผุนมิน
ทางนั้นบ่
เลี้ยวหาข่อยเนี่ย <laughs> ข่อยสิที่เจ้าก็บ่เห็น มันมันมีเอ่อ
ทางนั้นบ่ ไป
เยี่ยมกล้วยกับตุ
นี่เจ้าแม่นาคี นาคีจะมีพูนเป็น ไปเกี่ยวหางไปเกี่ยวอย่างนี้ นะครับ อ่า จะถ่ายรูปสักหน่อยสามพี่น้องครับ อยู่ที่นาคีนะครับ ไป <laughs>
เฮาย่างไปต่อ ต่อกะเดียดเดียดกะบ่ คือ โอ้ อันนี้ มาเบิ่งนี่แม่
อันนี้คืออย่างอ่านมึงดู
บ่รู้แล้ว มันมีหนังสือ คือมีรูปคนหลายแท้
อ๋อ อ๋อตกนรกบ่
จาก
น่าจะเป็นมีหอดอีแขสง
อืม
คือว่ามันน่าจะเป็นน้ำเนาะ มันจะเป็นสระน้ำแต่ว่าอ่าบ่มีผู้ดูแลมันก็เลย
แม่น
บ่มีน้ำอันนี้เป็นรูปช้าง
อืม รูปช้าง
แต่ว่าช้างก็มี เหมือนกับอีหยังเนี่ยถือหอก สามงาม สิทธิ์ใจ
ป้าย
ทั้งคุณพระสังเอาปะไปทั้งหาอันทั้งไอ้ย่างไปอ้อมทั้งคุณ
เบิ่งอันนั้นรูปมันหยังพี่น้องทายเบิ่งดู
อ่าอันนั้นพญานาค
จะมีรูปเจ้าแม่กวนอิมพร้อมเด้
แมน
มีรูปรูปเจ้าแม่กวนอิมพร้อม
อ๋อพุ่นน่ะ พระพุทธเจ้าตัวน่ะ <laughs> ลูกสาวให้แม่ซักรูปให้
เข้าใจบ่งามบ่
เลย
<laughs>
ดู ผ่านอยู่นะเธอ
มึงก็เอาอันแว่นตาให้แม่ใส่แล้วก็ถ่ายรูปหนึงให้เพิ่นดูยืนบ้องบ้อนกลางๆหั่นน่ะ
<laughs> อันนี้ อย่างนี้ ปางนักปกอย่างนั้น มีหอดนก
นี่โซมายืนบอนนี่นะถ่ายเอารูปอันพระองค์แม่เจ้าแม่กวนอิมหั่นน่ะ
บ่
เออ เนาะ
<laughs> บ่แม่นพระพุทธเจ้าพระปางนาคปกตัวนี้
บ่ อ่ะเด้อพี่น้องมาเบิ่งแม่ทาสติกทาแต่อยู่เอ่อเครื่องกลางนี่
ถ้า เพิ่งเพิ่งเราแต่ไทยถ้าถ้าถ้าลิปสติกถ่ายรูป
พูดหรอ ไม่ว่า อะไรฟังกะ ปินบ่
นะ มาเขาสิทา เขาสิทาให้เบิ่ง
อ่า ต่างมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับผม อ่ากลับไปมื้ออื่นเริ่มจากมื้ออื่นมื้อได้ไปก็ที่
เปลี่ยนน้ำปะ
ได้เฮ็ดงานนะครับได้ทำงานแบบเต็มๆ
เดี๋ยวเราตัวเนี้ยสิ่งเตี้ยนเดียวกู
มันก็ว่า
สิเดิมสอง
เด้
นั่นจะถ่ายรูป อ่าถ่ายถ่ายรูปเฮ็ดโปรโปรไฟล์ติ
ทาสติ๊ก แม่นทารูปโปรไฟล์แล้วว่าบอกให้ทาสติ๊กทาแต่บอนเดียวกึ่งกลางกึ่งกลางนี่นะ
ถ่ายติ๊กสติ๊กบ่เป็น
คือจะ
คนคนบ่อยแต่งหน้าเนาะแต่ว่าเราถ่ายรูปขึ้นขึ้นดิ อีหลีเราสาวกว่า เราสาวเราสาวเป็นผู้สาวกว่าลูกคุณแม่เด้อ
ไป
เห็นบ่
ขวดอย่างปัว ก็
ไป
เปลี่ยนทาเปลี่ยนอาหารเถอะ
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเลยเปลี่ยนท่าบ่เป็น
เล่นท่าพอเป็น <laughs> ไปจัดตัว ตากล้อง
ไป
ถ้าเรากับตู้ อุ้ย
<laughs> เอา เอาสักตายแล้วคนนี้
เจ้าน้องป่วยข้างนอกอ่ะ
อันนี้นะครับ
ตัวอึ่ง
เป็นอึ่งอ่างนะครับ
อึ่งอ่าง
อึ่งอ่างที่เป็นตัวสัตว์ที่พยองพองขน ว่าเจ้าของอันพ่องได้พ่องไปพ่องมาเอาไปเอามากอะ ท้องแตกตายนะครับ
อืม
อันนี้
ท้องใหญ่หลายเนาะ
อ่าอันนั้นเป็นเทวาลัย
อันอันนี้อึ่งหยัง
ไหน
นี่
<laughs> อันนี้อึ่งเถา <laughs> อันนั้นอึ่งเผา
<laughs> เฮ้ยอยู่มือมือฝ่ามือของเพิ่นก็สามห้า
สามหา สามหาเหือน
เออ
โอ้
อย่าว่าเด้อ อันอันเพิ่นมีคนบอกว่าสามห้าว่าเด้
บ่
อือแต่ข้อยบ่เอา
อันนี้มีปางต่างๆอันนี้เป็นพระ พระสังกัจจาย
สุดแล้วเราก็อ้อมไปทางนั้น
พุ่นอ้อมอ้อมมาทั้งพุ่น
ปะ
อันนี้ต้องเดินสายกลางนะครับ เปรียบเสมือนแล้วก็คือกันกับพินสามสาย นะครับ อ่ะย่างต่อครับ มีเทวาลัยเอิ้นเทวาลัยเนาะเพิ่นเอิ้นว่าเทวาลัย เทวาลัย อันนี้เป็นอย่างนี้ มียักษ์มีพระพุทธเจ้า อันนี้ฤาษี เทวาลัยปางนี้คือเมื่อภายหลังพระสิทธัตถะโอ้ เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าออกบวช
อันนั้นบ่แม่นผึ้งว่ะ บ่แม่นเนาะ
อยู่ไหน
คิดว่าแม่นผึ้งบินว่าซั่น
เสียงเพิงบ่
อืม
โอ้เสียงแมงแมงกะบี้แมงแมงกะบี้แมง แมงอ่ะแมลงปอมันมีสี่ปีก
บ่ ปะ
ไปไปด้านนี้ ข้างเหนือลัดพูนมันไปผลค่อยสุด มันมีทางเดินไปตามทางเดินให้มันสุด
อันนี้ต้นโพเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ตัวนี้เป็นต้นโพ อันนี้ เทวาลัยปางนี้คือ หนึ่งใน ปัญจ ทวารแห่ง เพิ่นเขียนไว้หลายๆนะครับ
โอ้เจ้าคันเจ้าอ่านได้หมดน่ะสุดยอดเลย
อันอันได้เบิดอยู่แต่ว่าต้องใช้เวลา
อืม
แต่ละแต่ละอัน
อันเด
อันนี้พระศิวลีบ่นี่
อันนั้นงูแม่นบ่
ฮะ
งูจงอาง
แมน อ๋องูจงอาง
นี่สินะ นี่
มาเจอจุหังทางเลยจ้ะ
นี่
จ้ะ หัวหนูบ่ตุ้ยเนาะ
มันหิวละ
มา
มันเป็นหิวจ้ะ
มาโซ่เจนวันนี้นี่บทเลขสามห้า
<coughs> มึงหาก็เห็นว่ะ กูเห็นว่าแกลายตัวแล้ว อ๋อโบแก้วกับก้อนสามห้า
ห้าสามสามห้า
อ๋อ อันนี้รูปรูปอย่างน้อเนี่ย
ลิงถวายเพิง
บ่
ก็นี่นี่แหละที่ว่าน้ำผึ้งคือสมุนไพรที่ดีที่สุด
อ้าวกันเนื้อโจก็เดียวว่าห้างถึงนะ
ไหม แมน เอาห้างห้างห้างเพิงเนี่ย ก็คือเพิ่นอยู่ป่าอยู่หยัง
เนาะ อันอันนี้เพิ่นเฮ็ดคือคือ
ห้างเพิงป่ะห้างเพิงน้อยป่ะ
ทั้งทั้งหมดเลยแหละ
โอ้บ่
อือ จะว่าบ่คือป่ะ
คือ
อีลาบอกสกปรก
จังซี่นะ
เอามา ท้ายข้างหัวป้องเดี๋ยว ไม่ป้อง
ไปย่างต่อครับ เดินต่อ
เดี๋ยวเฮามาเข้ามาเบิ่งทางนี้
แม่นเขาเขาเขามัง
แม่น อันนี้ก็งูเด้เนาะ
พญานาค
พญานาคบ่
งู งูงูงูแผ่แม่เบี้ย แล้วจะเข้าไปในหันนะ
ไปทุกคนเฮาสิพากันไป
อาจจะเข้าที่เทวลึงนะครับทางทวารผ่านเข้าเมืองกายนคร
โอ้ยกลมบ่ลงแล้วบ่เนี่ย
ไปแล้วครับ เขามาก็จะเจออรังคธาตุนะครับ ก็คือมดลูก ว่าสัน เกิดมานี่ มีลาภมียศมีสุขมีนินทาเสื่อมลาภเสื่อมยศ แล้วก็นี่เกิดมาเป็นเด็กน้อย
ไม่มีตำรวจพร้อม
นะครับเกิดมาเป็นเด็กน้อย ในวัยต่างๆเข้าตามนี้นะครับ อ่าใหญ่กันมาก แล้วก็ได้มาแต่งงานนะครับ ตอนนี้มาแต่งงาน ถึงวัยนึงมาแต่งงาน อ่าในเมื่อครบถึงวัยแต่งงานปั๊บ
ใช่แล้วแต่งงานอยู่
อืม
ขอให้รักกันนานๆนะคะหนูก็
แล้วก็ มาถึง
ขี้
อะไรนี่
เอ้าถามว่าเจ้ามี เจ้าบอกว่าหวยออกแล้วเจ็ดเก้า
แล้วก็ตาย คือตาย อันนี้เป็นที่ ที่สิ้นสุด ครับทุกคนจะมาหยุดอยู่ตรงนี้ทุกๆคนนะครับ
เกิดใหม่แล้วเด้อเฮา
อยากดีมีจน
อันอันนี้มดลูกอ่ะ
อาแมนตัวนี้คือเข้ามาจากพระเทวลึง ตัวนี้จะเป็นมดลูกก็คือมดลูกเป็นที่คนเกิด
อืม อันนี้วันลูก
เกิดจากตรงนี้ก็ที่จะผ่านเข้ามามดลูกตัวนี้ก็คือเป็นเทวลึงนะครับเทวลึงก็คือเป็นของอ่า พระคุณของพ่อเพิ่นว่าคือพ่อเป็นผู้เฮ็ดให้เกิดมาพอมาใช้แม่แล้วค่อยไปเป็นเด็กหน่อยแล้วก็ปุ๊บเวียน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 ไปนะครับเวียนไปจนว่ามาถึงตรงนี้ก็ที่กองฟอนนะครับ ฮอนครับ
แดดจี้ตาเลยปะเนี่ย แดดส่องตาน่ะ อันที่อัน อยู่นี่บ่บ่มีคนอันมาอันนั้นเลยเนาะ มาเฝ้าเนาะ
ส่วนมากจะเป็นพญานาค
อืม
เคยมา ตั้งแต่ก่อนๆนะครับมาครั้งแรกมาตั้งแต่เขาเจ้ายังมีผู้ดูแลมีคนจัดการจัดอา มีคน มาเฝ้ามาอย่างอยู่นะครับ ทีนี้เขาก็มาฮอดมันเก่าหั่นล่ะนะครับ มาถึงที่เดิมที่ เจ้าแม่นาคี
ทางนั้นเพิ่นเออคนกำลังมาหลายเนาะ
คนก็มาเรื่อยๆแต่เดินคนว่าเดินชมปลาใหญ่
อืม
ตอนนั้นก็ไม่ค่อยเขาจันจ้วนเนี่ย
อืม
เจ้าราคาหรอกจ้ะฮะ
เขาเพิ่นเขียนแล้ว
นั่นเราประมาณได้ถูกหรอทุกคน
เออ
ตรงนี้เป็นตรงศาลา
นี่
อันละสิบเห็นแบบสิบ
ศาลาแก้วกู
อันละสิบบาท
นะครับ
ทุอันละสิบบาทถูก
มีเทวาลัย
มาไหม
ซื้อไหม ไปซื้อเหล็กลาวนะ
ครับสำหรับทริปนี้ก็คงจะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผม
เอาไว้ส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่
ผ้า ยาง ผ้าเพิ่นมายางยางเบิ่งเตือนนะครับ
แม่น
<coughs> เจอกันทริปต่อไปครับผม
แม่น